ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen reporter นะคะ วันนี้ไปชมความร่วมมือของชาวอำเภอหัวไทรในการเตรียมผ้าปักค่ะ เพื่อที่จะเตรียมห่มเจดีย์ในวันมาฆบูชา กับนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
สวัสดีครับ พบกับผมธันวาศรีสุภาพจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว นักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาไปติดตามกิจกรรมของกลุ่มผ้าปักควนชะลิก จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งคนในชุมชนร่วมการสร้างสรรค์เรื่องราวประวัติของเจดีย์ควนชะลิก ผ่านการวาดและปักลงบนผืนผ้าอย่างสวยงาม เพื่อเตรียมผ้าขึ้นห่มเจดีย์ในวันมาฆบูชานี้ ติดตามกับนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้ชาวบ้านในตำบลควนชะลิก อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันนั่งล้อมวงถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมาของเจดีย์ควนชะลิก ที่เป็นสิ่งที่พวกเขาเคารพบูชามามากกว่าร้อยปี ลงบนผืนผ้า โดยผ่านการวาดและปักเป็นเรื่องราวในอดีต เพื่อที่จะนำไปห่มเจดีย์ในวันมาฆบูชาที่กำลังจะมาถึง
ภูมิใจอยากที่ทำเพราะว่าถือว่าในการทำปักผ้าเนี่ยค่ะเป็นการ ได้โพ่นได้รับโพ่นพอเจดีย์เนี่ยมันมันมีประวัติว่า เป็นเงินทองเลือกกินเลือกจ่ายถ้าว่าใครได้รวมปักผ้าก็ถือว่าเราได้ทำบุญเพื่อที่จะให้อานิสงส์มายังตัวเอง
คนส่วนใหญ่ในชาวบ้านควนชะลิกเองนี่ ถ้าไม่เป็นผู้สูงอายุนี่จะไม่รู้ไม่รู้ว่าความเป็นมาของเจดีย์อย่างไร ทางกลุ่มผ้าปักควนชะลิกก็เลยอาสาจะเป็นสื่อเล่าเรื่องราวของประวัติเจดีย์ควนชะลิกผ่านการปักผ้าโดยให้สมาชิกหรือคนที่มีความสนใจความสามารถความตั้งใจที่จะมาร่วมปักผ้าเล่าเรื่องก็มาร่วมกันก็ใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วันในการปักผ้าให้เป็นเรื่องราวแล้วก็ จะร่วมขบวนแห่ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้นะคะเพื่อประเพณีหรือว่ากิจกรรมแห่ผ้านี้มัน มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเด็กและเยาวชนในชุมชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปักผ้าสานสัมพันธ์
รู้สึกดีใจค่ะ คือวัยรุ่นยุคใหม่ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าใจการปักผ้าเลยได้รู้จักธรรมเนียม อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ค่ะ ก็มีอาจารย์ในโรงเรียนค่ะที่ช่วยสอนแล้วก็ อาจารย์ศิษย์เก่าแล้วก็คนในชุมชนค่ะ
ตอนแรกก็สอนให้เด็กปักแบบลูกโซ่ธรรมดาค่ะ แล้วก็ค่อยๆให้เป็นแบบลวดลายค่ะ
แล้วน้องๆมาเรียนกันเยอะไหมคะ
ก็ เยอะเหมือนกันนะคะ ชั้นหนึ่งก็สิบกว่าคนค่ะ มีนักเรียนชั้นป ห้า แล้วก็ม สอง ค่ะ อาทิตย์ละสองวันค่ะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเป็นแล้วค่ะ เรื่องงานบ้านงานเรือนค่ะ จะเน้นไปด้านเทคโนโลยีมากกว่าค่ะ เลยทาง กลุ่มเย็บปักเลยส่งเสริมให้มีการสอนเด็กเพื่อจะฟื้นฟูงานเย็บปักขึ้นค่ะ
และนี่เป็นสิ่งที่สะท้อนความเข้มแข็งของคนในชุมชน ที่ยังคงอนุรักษ์ปลูกฝังให้แก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นหลัง หันมารักบ้านเกิดสืบสานประเพณีห่มเจดีย์วัดควนชลิก และใช้การปักผ้าบอกเล่าเรื่องราวถึงความเป็นมาร่วมกัน นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช รายงาน
และนี่คือเรื่องราวที่เพื่อนๆมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชสื่อสารกับเราครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นนักข่าวพลเมืองได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีครับ